นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
อีเป็น
เจ้าค่ะ
โอ้ยผีบ้ามึงเอ้ย อีพุทธมันไหน มึงทำท่าทำทีเหมือนเจ้าของบ้านเลยนะนั่นน่ะ มึงเป็นขี้ข้ากูกูเป็นเจ้านายเมืองอีผีหลงเลียนมึงไง
หญิงเอ็นไปไหนมาเจ้าค่ะ
กูไปเกาหลีมา
พูดอะไรน่าเกลียดเป็นผู้หญิงยิงเรือจะไปเกาทำไมทำไมไม่หาสีมาทาเจ้าค่ะ
โอ้ยกูไปประเทศเกาหลีมา
อ๋อไปประเทศเกาหลีมา
เออ
ก็ไหนบอกว่าหญิงเอ็นกลับมาแล้วตั้งนานนี่เจ้าค่ะ
กูติดคอยเบียดอยู่
โคโอ๊ยโควิดเจ้าค่ะ
นั่นแหละกูโดนกักตัว
เอ้าเขากักแค่สิบสี่วันนี้เจ้าค่ะ
แต่กูก็กักลืมไปเลยเขาไม่รู้ว่าเขากักกูนานเท่าไหร่เนี่ย
เอ้าแล้วเขาหญิงเอ็นไปกักไว้ไหนเจ้าค่ะ
นู่นกลางทะเลนู่นตากแดดแมบแมบผิวกูแห้งหมดเลยเขาฆ่าเสีย
แล้วหญิงเอ็นกลับมาได้ยังไง
อีโง่กูก็ลอยน้ำมาตัว
เอ้าหญิงเอ็นไม่กลัวฉลามกัดเลยเจ้าคะ
โอ้ยตอนนั้นกูเห็นฉลามจริงๆด้วยแหละอีเป็น
ขนลุก
มันลอยมาใกล้ๆกูนะกูเลยแกล้งตายมันเลยไม่กัดกู
สงสัยมันคงคิดว่าหญิงเอ็นเป็นซากศพมั้งเจ้าคะ
นี่แหละความสกปรกทำให้กูรอดชีวิตมาได้มึงรู้ไหม แล้วไปไหนกันหมดเลยบ้านมันไม่อิ่มซิมเลยนี่
อ๋อวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลาย
ว้ายอีบ้า มึงจะร้องเพลงหาพ่อมึงเลยกูไม่มีอารมณ์กับมึงนะ
อ๋อวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองเขาออกไปลอยประทีปกันหมดค่ะหญิงเอ็น
เอาวันเพ็ญเดือนสิบสองต้องไปลอยกระทงแล้วไปลอยประทีปอะไรที่ไหนนั่น
โอ้ย กระทงกับประทีปมันก่อนเดียวกันนั่นแหละหญิงเอ็นอย่างโง่หลายถ้าเป็นคนอื่นโง่ขนาดนี้จะตีนเด็กไปตั้งนานแล้วนะเจ้าค่ะ
ขอโทษค่ะคุณรับใจ นี่แหละนี่แหละเนี่ยนี่แหละที่ท่านเศรษฐีไม่มาหากูกูน้อยใจรู้ไหม
พูดชัดๆสิคะหญิงเอ็นท่านเศรษฐี
ท่านเศรษฐีนั่นแหละ
เอาเสียหีก็เสียหีอย่างหีสีก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ
กูน้อยใจไม่มาหากูเลยหลายเดือนแล้วกูถามมึงไงกูไม่สวยตรงไหนอีเป้กูไม่สวยตรงไหน
หญิงเอ็นเจ้าความจริงหรือโกหกเจ้าคะ
มึงพูดความจริงมา
ถ้าความจริงหญิงเอ็นไม่สวยเลยค่ะ
งั้นกูเอาโกหกดีกว่า
ถ้าโกหกหญิงเอ็นสวยสวยเจ้าค่ะ
กูว่าแล้วกูต้องสวย มึงเป็นคนรับสายที่รู้ใจกูเหลือเกินอีตอแหล มึงรู้ไหมถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งกูจะพามึงเหมารถไปยามลุงพลนะกูดีใจขนาดนี้
จะไปทำไมเขาไปกันหมดบ้านหมดเมืองแล้ว
กูจะไปสร้างห้องน้ำให้ลุงพล
เขาสร้างเสร็จแล้ว
เอากูจะไปติดกล้องวงจรปิดให้ก็ได้
จะไปติดทำไมเขาไปติดให้แล้ว
กูจะไปติดในห้องน้ำลุงพลแล้วกูไปนอนอยู่ที่บ้านกูนูกูอยากเห็นควายลุงพล
ว้าย พูดน่าเกลียดจริงๆอย่าพูดอย่างนี้เราเป็นผู้ผู้หญิง
ก็ผัวกูไม่มาหากูสักทีกูน้อยใจกูอยากรู้ไหมกูต้องการคน
ว้าพอแล้ว
มึงรู้ไหมเพื่อนถ้าหากมีผู้ชายหลงเข้ามาในห้องกูกูจะให้เขาจิ้มเหมือนหมูมันหมาเลย
พอแล้วยังเห็นน่าเกลียดอายผีบ้านผีเรือนบ้างสิเจ้าค่ะพูดอะไรน่าเกลียด
ไม่เลยล่ะไม่เลยล่ะ ไอ้แป้งโยนเข้าบ้านเร็ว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 
จนเข้าบ้านโทรเลยโทรเลยหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้า
คุณนายครับ
ไม่เอาไม่เอามึงไปล็อกห้อง
โทรเลย ไปแล้วค่ะ
คุณนายครับ ผมขอโทษครับคุณนายครับ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ล็อกแล้วค่ะจริง
เว้ย อีผีกินหน้าเมือง
อะไร
มึงเข้ามาทำไม
ก็บอกให้ไปล็อกห้องฉันก็ล็อกแล้วนี่เจ้าค่ะ
โอ้ยกูบอกมึงไปล็อกข้างนอกเลยมึงไปอยู่ข้างนอกเลยมึงอยาก
อ๋อล็อกข้างนอกกุญแจกุญแจอยู่ไหนป้ากุญแจกุญแจรอแป๊บนึง
ไป ไป
คุณนายจะจับผมครับ
กุญแจกุญแจกุญแจ
คุณนายครับ ขอร้องนะครับคุณนายครับขอขึ้นไปครับ
ยิงเอ็นคะเราจะหาเจอได้ยังไงบ้านเรามันหลังใหญ่มันมีหลายห้อง ว่าเจอแล้วค่ะดอกนี้แน่นอนเลย
ไม่ใช่อันมันกุญแจเหล้า
คฤหาสน์เรามีเหล้าเข้าด้วยเหรอคะ
ไม่มีเราจะเอาเข้าไว้ตรงไหนล่ะ
ดอกนี้แน่นอนเลยนี่ดอกนี้ดอกนี้
อันนั้นมันกุญแจลงหี
พูดน่าเกลียดบ้านเราไม่ใช่ช่องกะหรี่จะมีโรงหีได้ยังไง
ลงหีเข้าหีออกมึงรู้จักไหมหีเข้า
ได้ค่ะเต็มที่เลยนะคะหญิงเอ็น
ไปล็อกห้อง ไปล็อกห้องเลย
คุณนายครับอย่าจับผมนะครับคุณนายครับ
ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้วค่ะ
<laughs> สวรรค์บันดาลส่งโคยมาให้ฉัน
คุณนายครับ
<laughs> นี่พนม
ครับผม
เธอรู้ไหมเธอมาขโมยของในห้องฉัน ถ้ามีความผิดรู้ไหม ฉันจะส่งเผยให้ตำรวจดีไหมนะ
คุณนายครับอย่าจับผมส่งตำรวจหรอกครับ
นะ ฉันจะมีข้อยื่นเสนอให้เธอถ้าเธอทำได้ฉันจะปล่อยเธอไป
ผมยอมตัวแนวเลยครับคุณนายครับ
<laughs> เธอต้องทำให้ฉันสำเร็จความใคร่
เอา คุณนายเป็นไข่คือว่ากินยาครับ
มีมุกด้วย ฉันชอบ ฉันไม่ต้องการกินยา
คุณนายอยากกินหยังกันครับ
<laughs> ฉันต้องการกินควาย
โอ้ ควายผู้ใดครับคุณนาย
แล้วเธอว่าในห้องนี้มันมีสักกี่คนแล้ว
มีสองควายครับ
เอาที่ไหนล่ะ
ควายคุณนายเด้อครับ
นี่ตะบ้าฉันเป็นผู้หญิง ไม่เอาแล้วฉันไม่เล่นแล้วตกลงจะเอาหรือไม่เอา
ครับ ผมมาเอาครับคุณนายครับผมรักษาศีลหากาเม่ผมถือศีลผมก็ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นผมหักเมียผมผู้เดียวคุณนายครับ
ผู้ชีนี่ พี่กายเมียมึงมามามึงเห็นเอาหน้าของน้ำลืมได้เบิดเบิดเบิด มึงมาว่ารักเดียวใจเดียว
คุณนายครับ
มึงจะเอาหรือไม่เอา
บ่เอาครับคุณนายครับ
กูถามมึงมึงจะเอาหรือไม่เอา
ผมบ่เอาอีดีครับคุณนายครับ
กูถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย มึงเที่ยวเลยมั้ย
ผมเห็นบ่ได้อีหลีครับคุณนายครับ
มึงสีที่เลยมึงสี
ผมว่าสี่ครับคุณนาย
มันมาสีไว้ไม่ไงมันมาสีไว้ ข่อยถามด้วยข่อยบางงานมองไหน ข่อยถามเจ้าเนี่ยบอกดีๆปืนข่อยได้นี่ มันมาสีไว้มึงมาสีกูไม่บ่
ครับคุณนายผมเห็นบ่ได้ครับ
มึงมาสีกูมันเหรอถ้างั้นกูสีมึงเอง อีเป็นเอาเชือกมา
คุณนายครับคุณนายอย่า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 ผมนะครับคุณนายครับ
เจ้าขา จับไว้เลยค่ะยิงเอ็นจับไว้เลยค่ะจับไว้เลยจับไว้เลยค่ะยิงเอ็นจับไว้จับไว้
คุณนายครับปล่อยผมนะครับ โอ้ย
จับไว้จับไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณนายครับโอ้ย เนี่ยผมครับคุณนาย
มัดแล้วค่ะยิงเอ็นตามสบายเลยค่ะ
ฉันว่าแล้วเธอต้องไปใส่ไม่รอดหรอก อีเป็น
อะไรอีกค่ะยิงเอ็น
มึงมัดกูแบบนี้แล้วมึงจะให้กูเอายังไง กูมีตั้งหลายท่ามึงจะให้กูท่าเดียวเหรอฮะ
พูดน่าเกลียด
มึงแก้เลยมึงแก้เลยมัดแต่มันไว้ไม่ใช่มัดกูด้วย แล้วมึงก็ไปทำเพลงมาเอามิวสิกให้กูมีความสุขรู้สึกว่าคึกคืนอยากจะได้คน
มิวสิก
คุณนายเอ็ดผมนะครับ
ปล่อยเพลงมาเปิดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
ชิบหายแล้วความแห้งแล้วมัน กูได้ยินแล้ว
โอ้คุณนายครับ เหตุผมเถอะครับ
เร่งหน่อยสิ
โอ้ยคุณนายครับ โอ้ยคุณนายครับโอ้ย โอ้ยคุณนายเหตุผมเถอะครับ โอ้ยดอกโอ้ โอ้ยคุณนายครับ โอ้โอ้ยอย่าไก่ผมไรครับคุณนายโอ้ยคุณนายครับ โอ้ยคุณนายครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยน้องโอ้ย คุณนายครับอย่าเอ็ดผมนะครับว่า
หยุด พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
คนกำลังเฮกัน
พวกเจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ท่านเศรษฐีครับ คุณนายที่ข่มขืนผมครับแต่ว่าผมเห็นบ่ได้ครับผมรักษาศีลหน้ากาแม่ผมผิดลูกผิดเมียผู้อื่นผมหักเมียผมผู้เดียวครับท่านเศรษฐี สอยผมนะครับ
ดีที่เจ้ายังมีศีลธรรม
ครับ
มิฉะนั้นของเมียข้าคงจะหมุนเอเล่เลย นี่รับไปรางวัลสำหรับเจ้าที่ไม่ฆ่าของเมียข้า
ป๊าดรับสินมาก่อนเดี๋ยวได้หลายปนี้เท่ากลับไปรับหาขอครบ
เป็นเพราะฉันเศรษฐีมาค่อยมั่นดูสิเรื่องนี้ฉันเลยมัวแต่กบเนี่ยเถ่าๆบางยุแต่ละคนอ้วนเนื้อเทือดันห้าจนจะขี้เดียด
<laughs> ตลกจบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ